สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เยาขอเอิ้นว่าเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องเยาสิพามาทำนึ่งไก่นะคะนึ่งไก่เป็นโตนึงเลยค่ะ พี่น้องนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องพี่น้องสิว่าอันใดน้ำจิ้มอันใดตำใส่นึ่งนะคะ อันนี้คือจะโขลกทำน้ำจิ้มค่ะ พี่น้องก็สิมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ แล้วก็มีต้นผักชีใส่ลงไปนำค่ะต้นหนึ่งนะคะ พี่น้องแล้วก็จะมีเอ่อพริกไทยนะคะพริกขี้หนู แล้วก็พริกเอ่อ เขาเอิ้นอิหยังพริกชี้ฟ้า นะคะ เขียวแล้วก็แดงนะคะ ผสมลงไปนำเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าใส่แต่พริกขี้หนูลงไปอ่ะหมู่พวกป้ารู้สึกกินนำบ่ได้มันเผ็ดเยาก็เลยพริกชี้ฟ้าผสมไปนำนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะยะสโขกหมักกับไก่ค่ะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีตะไคร้นะคะพี่น้องแล้วก็ขมิ้นค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้คือสโขก หมักไก่ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ ไก่พี่น้องเยาล้างซับทำความสะอาดแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ ไก่หนึ่งตัวนะคะ ไก่หนึ่งตัวบ่ได้กินคาบเดียวเทเดียวด้วยค่ะ พี่น้องกินมื้อนี้มื้ออื่นนะคะ จนกว่าสิเบิดค่ะ พี่น้องนะคะ ก็เลยเฮ็ดนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนู ฉลองช่วงปีใหม่ค่ะ มาค่ะที่นี่เดี๋ยวเย้าสิ ผ้าโขก กระเทียมพริกไทยก็นะคะ พี่น้อง พี่น้องสิว่าเป็นหยังบ่เตรียมพร้อมนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เครื่องลงไป อันนี้จะใส่หมักไก่ด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะ ยุ้มลงไปค่ะ ยุ้มมือหนึ่งนะคะภาษาไทยก็หยิบมือหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะโขลกให้ละเอียดหรือพอหยาบๆก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ พี่น้องนะคะ แต่เราจะเอาละเอียดแน่นิดนึงค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็สิโขลกคือกันนะพี่น้องบ่บ่ปั่นค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดค่ะ กินกับอาหารทะเลก็ได้กินกับไก่นึ่งก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวจะพามาเฮ็ดสูตรของเราเองนี่แหละค่ะ เอาละค่ะพอเริ่มละเอียดค่ะ พี่น้องเราจะพามาหมักไก่นะคะ นี่ค่ะ สิประมาณนี้นะคะ อึ๊บ พี่น้องสิว่ามันก็สิกินยากเนาะไก่หนึ่งหลายขั้นตอนให้เนาะนะคะ หลังจากนั้นค่ะเอาเครื่องที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป นี่หอม หอมตะไคร้หวนๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป หมักไก่ ใส่ผงปรุงรสค่ะ เพราะว่าเยาสะดึงใส่ใบตองด้วยค่ะ น้ำไก่มันก็สิไหลออกนะคะ พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดสีนัวๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ กะเอาเด้อค่ะ พี่น้อง ส่วนมากเยาสิเอามือหยิบเอานะคะ อันนี้คือน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย ใส่ลงไป เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครมีเวลาก็หมักทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ พี่น้อง จักข้ามคืน หรือว่า สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วแต่เรามีเวลานะคะ พี่น้องสิว่ากินจั่งใดกินไก่เป็นโต ช่วงที่เยาเฮ็ดนี่คือเฮ็ดฉลองปีใหม่เด้อค่ะ พี่น้อง ฉลองมื้อเคาน์ดาวน์เด้อค่ะ แต่ว่าเยาอาจจะบ่ได้เอาลงมื้อนั้นเลยนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ค่ะ อาจจะลงวันที่หนึ่งที่สองพู้นล่ะค่ะ นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่บ่แปลกใจว่า โอ้ย คือสิกินหลายแท้ คือสิกินไก่เป็นโตแท้นะคะ อันนี้ก็คือเฮ็ดเคาน์ดาวน์กันจ้า กับข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นี้ล่ะค่ะ พี่น้องเคาน์ดาวน์ปีนี้ กินไก่ตัวหนึ่งพอค่ะ ยุคประหยัด เอาละค่ะ หลังจากนั้นหมักทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะสักสามสิบนาทีค่อยเอาไปนึ่งค่ะ พี่น้องหลังจากหมักไก่มาได้สามสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะพามานึ่งไก่กันค่ะ นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใบตองลงไปห้องเลยค่ะ นะคะ บางคนก็จะนึ่งใส่กะละมังไปเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แต่เยาสิห้องใบตองเอาค่ะ เอาแบบธรรมชาตินะคะ พี่น้อง แบบนี้ค่ะ วางลงไป หลังจากนั้นค่ะ ขออนุญาตขยับเนี่ย เอาไก่ใส่ลงไปค่ะ ไก่ที่เฮาหมักไว้สามสิบนาทีนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเยาบ่มีเวลาค่ะ เยาเอาแค่สามสิบนาทีค่ะ นะคะ ใครมีเวลาจะเอาหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ใจจริงอยากกินไก่อบปี๊บเลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอยู่นี่บ่มีกับปี๊บนะคะ แล้วก็ไก่อบฟางอบปี๊บจั่งซั้นน่ะค่ะ พี่น้อง เฮาก็เลยบ่มีอุปกรณ์ก็เอาเท่าที่เฮาสะดวกนะคะ เมนูเคาน์ดาวน์นะคะ วันที่สามสิบเอ็ดได้เยาเฮ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าคลิปเยาอาจจะลงไว้ที่หนึ่งที่สองนะคะ เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันลงเลยบ่ได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าต้องกินข้าวตัดต่อคลิปอีกนะคะ นะคะ เขาดาวกัน เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะนึ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่สิสุกค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงที่นึ่งไก่เดี๋ยวยายสิพามาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเย้าค่ะพี่น้องสูตรน้ำจิ้มนี่เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็แซ่บจ้าละค่ะ ช่วงที่นึ่งไก่ค่ะพี่น้องเย้าสิพามาตำน้ำจิ้มค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รับรองว่าเด็ดแซ่บค่ะพี่น้องสูตรนี้ค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ นี่นี่นะคะพี่น้องเยอะขอบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมีพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูจินดาพริกชี้ฟ้าเขียวแดงรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยแล้วก็ต้นผักชีต้นหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรตำมือค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้านี้ค่ะพี่น้องนะคะ อาจจะบ่ละเอียดปานใดแต่ว่าความแซ่บความหอมจะออกมาเต็มที่เลยเพราะว่าถ้าเฮาโขลกมือนี่ค่ะพี่น้องมันจะทำให้น้ำจิ้มเราหอมนะคะ แต่ว่ามันสิบ่เนียนบ่หยังคือเฮาปั่นนะคะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตโขลกไปเรื่อยๆให้ละเอียดก่อนเดี๋ยวมาปรุงกันต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง <laughs> หลังจากตำละเอียดแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะป้าพี่น้องเอาซะเยาหอบเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ พี่น้องเย้าสิกะเอาประมาณที่เย้าชอบเลยค่ะ พี่น้องแต่ว่าพี่น้องมักหวานมากหวานหน่อยสามารถปรับให้ถูกปากเจ้าของได้เลยค่ะ แต่ส่วนผสมใส่คือเย้าเห็ดค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เกลือลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาใส่ลงไปแล้วล่ะค่ะ พี่น้อง แล้วก็ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยชูรส มักไผมักมัน มักหลายใส่หลายค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นโขลกน้ำตาลปี๊บให้ละเอียดค่ะ ให้มันละลายค่ะพี่น้อง นะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะเลยค่ะ ถึงสมีบักนาวเต็มตู้ค่ะ น้ำส้มต้องใส่ค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ บีบมะนาว เพิ่มความหอมค่ะ บักนาวเจ้าใส่ไปสองหน่วยนะคะสองลูกค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวเลยเด้อค่ะ พี่น้องเพราะว่าเย้าอยากให้พี่น้องได้เฮ็ดกินคือเย้าค่ะ ตามด้วยน้ำปลา เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คนให้เข้ากันป๊าดหอมแห้งค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม อืมสุดยอด รสนี้เลยค่ะพี่น้อง จะมีความหอมของรากผักชีค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ เอาอยู่เลยค่ะ พี่น้องบักนาวนะคะพอแล้วค่ะบ่ต้องเติมหยังแล้วเพราะว่าไก่เฮาที่เฮานึ่งน่ะมันจะมีรสชาติของตัวไก่อยู่แล้วเพราะเราหมักไก่ด้วยนะคะ เอาละค่ะที่นี่พี่น้องรอไก่สุกค่ะเดี๋ยวจะจัดผ้าขาวแต่งสู่กินจ้าเอาละค่ะพี่น้องนึ่งไก่หอมๆยั่วๆค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดค่ะพี่น้องนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้ค่ะ พี่น้องเย้าเฮ็ดกินเองจนจนฮู้ว่าแซ่บนะคะ พี่น้องเลยเอามาบอกมากล่าวเพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดกินตามนะคะ ที่สำคัญค่ะพริกไทยใส่ลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมความแซ่บและความซ่านะคะ พี่น้องจะแซ่บอีหลีค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะ กระเทียมลงไปค่ะพริกนะคะอย่าโขกมือนะคะ พี่น้องอาจจะเบิ่งหยาบๆเนี่ยค่ะแต่ว่าความหอมความเด็ดสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ไก่ค่ะนึ่งมาแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องกำลังฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวนะคะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะ ขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้อาจสิยาวแน่ค่ะ พี่น้องมาค่ะพายกระติกใหญ่เขาใหญ่มากินข้าวด้วยกันค่ะนึ่งไก่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า